หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หญ้าแพงโกล่านาหนองโมง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด หญ้าแพงโกล่า มาดีมีสุข สวัสดีครับมื้อนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มื้อนี้มาอยู่ที่แปลงหญ้าแพงโกล่า นาหนองโมงนะครับ หลังจากที่เฮามาตัดแล้วก็หว่านปุ๋ย ไว้นะครับ กลับมารอบนี้นี่ หญ้ายาวคักแล้วนะครับพอดีตัด ให้งัวกินนี่แหละ มื้อนี้ก็เลยออกมา สำรวจเบิ่งแปลงหญ้านะครับ พอดีบ่ได้กลับมาบ้านเกือบสองอาทิตย์นะครับสองสัปดาห์ ด้วยภาระหน้าที่การงาน ประจวบกับ ก้อนไปนี่ก้อนกลับนะครับเฮาหว่านปุ๋ยไว้เฮาหว่านปุ๋ยยูเรียบำรุงไว้นะครับ หญ้าก็ได้ฝนจากพายุเนี่ยจาก ฝน ตามฤดูกาลเนี่ยนะครับ ตอนนี้หญ้า แปลงนี่ยาวคักเลยนะครับ ที่เราตัดไว้ แต่อยู่น้ำคันแท่กับยาวแล้วนะครับที่ผมตัด แต่งคันแท่ไว้ ตอนนี้หญ้าก็ยาวขึ้นมาแล้ว ก็เบิ่งเวลาก่อนนะครับว่าสิได้มาตัดบ่เพราะว่า ดำนาพอดีช่วงนี้ช่วงนี้ดำนา แล้วก็หญ้าอยู่แปลงที่ปลูกไว้นะครับหญ้าลูซี่นี่ ก็พอได้เกี่ยวให้กินอยู่นะครับอยู่อยู่หน้าอีกทงหนึ่ง ก็เลยเอามารายงานผล ให้พี่น้อง ผู้ปลูกหญ้านะครับ นี่ครับความยาวก็ประมาณหัวเข่าแล้วนะครับ ความยาวของหญ้า สีนี้ หนาพร้อมนะครับ ช่วงนี้พี่น้องก็คือสิบ่อึดหญ้านะครับ ทั้งหญ้าปลูกทั้งหญ้าธรรมชาติ ก็พอได้ให้งัวกิน อันนี้เราปลูกเสริมไว้นะครับ ไว้ ยามขาดแคลน เราก็พอได้คิดต่อนะครับ หมู่อีกแปลงหนึ่งก็กำลัง ขึ้นมานะครับ เพราะว่าช่วงนั้นผมไล่ตัดทั้งหมดเลยทั้งสี่แปลงเลย แล้วก็หว่านปุ๋ยเป็นจุดเป็นจุดไว้ จุดนี้จะเป็นจุดที่ตัดก้อนหมู่นะครับ ช่วงง่วน คลอดลูกนะครับมาตัดไปให้งัวแม่ลูกอ่อน จุดจุดนี้จะยาวกว่าหมู่นะครับ หญ้าตอนี่ บ่มีแกมเพราะบันไดนะครับบ่มีหญ้าธรรมชาติแกมเพราะบันได ก็สิมีพวกหญ้าดอกม่วงนะครับ สาบม่วงเกิดแน่ แต่ว่าเบิ่งจากลักษณะหญ้าแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับ เราก็ตัดแต่งต่อมาเรื่อยๆ หญ้าแปลงนี้อายุสองปีนะครับ ปลูกมิถุนาหกสี่นะครับ ก็เอามาฝากพี่น้อง ป้องปายผู้ปลูกหญ้าสุผู้สุคนนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกัน การบริหารจัดการแปลงหญ้า เฮ็ดจั่งใด หม้องนี้สิเป็นช่วง อ่า โนนๆนะครับ ช่วงโนน อันนี้ก็สิบ่ปานใด เพราะว่าเวลาสูบน้ำมาก็น้ำก็บ่บ่มาฮอดปานใดนะครับ แล้วก็ผมก็บ่ได้มาสูบน้ำใส่โดนแล้ว อาศัย น้ำฝนธรรมชาตินะครับ ยุ่มนี่สิเป็นยุ่มที่ผมเอาฝุ่นมา ใส่นะครับ เอาขี้งัวมาใส่ มันก็จะหนากว่าปกตินะครับ หนากว่าซุหม้อง แล้วก็สิเขียวโดน พลังของขี้งัวนะครับ มันอาจจะบ่ได้เขียวปื้อๆขึ้นทันทีนะครับ อาจจะบ่ได้เขียวแบบคือจั่งเราเอาปุ๋ยเคมีเอาปุ๋ยยูเรียมาหว่าน แต่ว่ามันเขียวโดนครับ ขี้งัวนี่ ใส่ปีเดียวนี่ อยู่ได้เกือบสองปีสามปีพู้นนะครับ ขี้งัว มันก็สิเขียวอยู่ยอมเก่ามันนี่แหละ เดี๋ยวผมสิลองลงย่างลงไปเบิ่งนะครับ ความยาวของหญ้า พวกนี้ก็ตัดแต่งต่อนะครับ ซื้อทางนี้ตัดแต่งต่อ พอดีตัดให้งัวกินนะครับ สูงถ่วมบูดผมเลยนะครับ ความยาวของหญ้า ก็จะมีไม้ยลาบแน่นะครับ ที่มันแซมอยู่ในแปลงแน่ เราก็มาตัดออกตามรอบ ก็เอามาฝากพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ ช่วงนี้ผู้ใดก็สิบ่อึดหญ้านะครับ ทั้งปลูกเพิ่มทั้งอาศัยหญ้าธรรมชาติ หญ้าหมูปลูกช่วงแล้งๆนี่ก็น่าจะได้น้ำฝนยาวหมดแหละ สู้ไปนะครับ ราคางัวราคานั่นก็ก็ได้ยินแตะข่าวว่ากำลังสิอนุญาตให้ส่งออกนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นฟาร์มที่ได้มาตรฐาน ฟาร์มที่ได้รับการรับรองนะครับงัวที่สิออกไปเวียดนามจีน ก็อดสมอดสาเลี้ยงไปพอได้ขี่ใส่นาเฮานำขี่มาใส่แปลงหญ้านำนะครับ ผู้ใดลดต้นทุนได้หลายที่สุด ผู้ใดประหยัดต้นทุนได้กำไรผู้นั้นก็สิหลายนะครับ ส่วนที่มีแต่ซื้อแต่เลี้ยงหัวอาหารเนี่ยโอ้บ่ไหวครับผมเราก็ต้องปรับการเลี้ยงดูนะครับ ให้อ้างอิงกับธรรมชาติที่สุดนะครับ อันนี้ก็เมื่อวานเข่าแล้วโอ้มีหอยงัวมาลงพร้อมนะครับ แล้วก็มาลงแปลงหญ้าพร้อมวันนี้เอาบรรยากาศแปลงหญ้าบรรยากาศบ้านๆมาฝากพี่น้องนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมื้อนี้ได้สมควรกับเวลาจักหน่อยแล้ว ที่ขออนุญาตลาพี่น้องนะครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ